สวัสดีค่ะทริปนี้นะคะเราได้เดินทางจากจังหวัดขอนแก่นสู่จังหวัดลำปาง ลำพูนและเชียงใหม่ค่ะ ที่แรกนะคะก็คือวัดพระแก้วดอนเต้านะคะ เป็นวัดเก่าแก่สวยงามมีอายุนับพันปี ซึ่งเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตเป็นเวลานานถึง 32 ปีค่ะ ซึ่งที่มาของชื่อวัดตามตำนานได้กล่าวไว้ว่ามีพระมหาเถระได้พบแก้วมรกตในหมากเต้าหรือแตงโมนะคะ และได้นำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป ต่อมาได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุลำปางหลวงจนถึงปัจจุบันค่ะ
And I don't need no money.
วัดต่อมานะคะคือวัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปางมาตั้งแต่โบราณนะคะ ซึ่งตามตำนานได้กล่าวไว้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ตอนปลายค่ะ เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ อีกทั้งยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลูด้วยค่ะ เนื่องจากสร้างขึ้นในปีฉลูและสร้างเสร็จในปีฉลูเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าใครได้มาไหว้สักการะนะคะ ก็จะถือเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ และภายในรั้วทองเหลืองนะคะ รอบองค์พระธาตุมีรูกระสุนปืนที่หนานทิพย์ช้างยิงท้าวมหายศปรากฏอยู่ให้เราได้ศึกษาต่อไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราได้เดินทางมาที่จังหวัดลำพูนนะคะ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะคะ ทางเข้าก็จะมีสิงห์ใหญ่คู่หนึ่งตั้งอยู่นะคะ แล้วก็เดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ ซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนเลยนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองลำพูนมายาวนานมากกว่าพันปีเลยค่ะ
As I keep dancing.
และนอกจากนั้นนะคะยังเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนปีระกาอีกด้วยค่ะ
I don't need no money as long as I can feel the beat. And I don't need no money
และนี่คือพระบรมธาตุหริภุญชัยนะคะ เป็นเจดีย์แบบล้านนาไทยแท้ๆที่ลงตัวและสวยงามมากเลยค่ะ
to have fun tonight.
และเราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ เราจะรับประทานอาหารเย็นกันที่นี่นะคะ ที่ร้านอาหารยีราฟค่ะ อยู่ภายในสวนสัตว์เลยค่ะ
As I can feel the beat, and I don't need no money as long as I keep dancing.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and it won't be long. Gotta check my phone and put my
และต่อไปนะคะเราก็กำลังจะเข้าชมสวนสัตว์นะคะ ซึ่งเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ เป็นสวนสัตว์กลางคืนแห่งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ เป็นจุดเด่นของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ โซนแรกที่เข้าชมนะคะ จะเป็นโซนสัตว์ที่อยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนานะคะ อย่างเช่นยีราฟหรือม้าลายค่ะ สามารถชมได้อย่างใกล้ชิดนะคะ และโซนที่2นะคะ จะเป็นโซนนักล่าค่ะ อย่างเช่นเสือโคร่ง สิงโต และไฮยีน่าค่ะ สวนสัตว์แห่งนี้นะคะ จะใช้เวลาเข้าชมประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ
I don't need no money as long as I keep dancing.
วันที่2นะคะ เรากำลังจะเดินทางขึ้นดอยสุเทพด้วยรถแดงนะคะ ซึ่งระยะทางประมาณ 16 กิโลเมตรค่ะ และดอยสุเทพนะคะ เป็นที่ตั้งของวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่ค่ะ และยังเป็นพระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่ประทับช่วงฤดูหนาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยค่ะ
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. And I don't need no money as long as I can feel the beat.
สถานที่ต่อมานะคะ คือวัดสวนดอกค่ะ สถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วค่ะ และยังมีกู่บรรจุอัฐิของพระเจ้าดารารัศมี พระชายาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ด้วยค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ คือวัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระสิงห์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่และแผ่นดินล้านนาค่ะ ภายในวัดจะมีสถาปัตยกรรมล้านนาที่สวยงามและเป็นที่รู้จักคุ้นชื่อกันอย่างดีของชาวเชียงใหม่ค่ะ
As long as I keep dancing. Oh, baby,
และในช่วงเย็นนะคะ จะเป็นงาน Senior Gala Party นะคะ ซึ่งจะมีการแสดงและก็การประกวดของทางบางเขนและก็ทางขอนแก่นค่ะ และวันสุดท้ายนะคะ เราก็ได้เดินทางซื้อของฝากที่กาดทุ่งเกวียนนะคะ แล้วก็เดินทางมารับประทานอาหารเย็นกันที่ร้านโรงเตี๊ยมเขาค้อค่ะ จากนั้นก็เดินทางกลับขอนแก่นโดยสวัสดิภาพค่ะ
On. It's Friday night and it won't be long. Gotta check my phone and put my white Vans on. It's Friday night and it won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I Ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. And I don't need no money.